ในฐานะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 42 นะครับเพิ่ง ได้รับแต่งตั้งให้มาดำรงตำแหน่งที่นี่ได้ประมาณ 6 เดือนนะครับหลังจากที่ ได้มารับตำแหน่งที่นี่นะครับก็ได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการจัดการศึกษาของโรงเรียนต่างๆในสังกัดพบว่าในช่วง 2-3 ปีนะครับที่ผ่านมาโรงเรียนในสังกัดเกือบทุกแห่งพบปัญหา การขาดแคลนในเรื่องของครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับในเรื่องของ สื่อเทคโนโลยีนะครับเรื่องของงบประมาณปัญหาที่เราพบมากที่สุดคือ ครูสอนไม่ครบชั้นและครูสอนไม่ตรงเอกส่วนในด้านของตัวครูนั้นเป็นการสอนแบบเดิมๆมีการนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนน้อยมากครูเรา ไม่ค่อยจะให้ความสำคัญในเรื่องการจัดทำแผนการสอนครูจะมีความเชื่อมั่นตัวเองสูงนะครับแล้วก็จะไม่ค่อยรับฟัง บุคคลอื่นๆในส่วนของผู้บริหารโรงเรียนนะครับเราพบว่ามีการนิเทศครูในโรงเรียนของตัวเองน้อยมากนะครับตรงนี้ก็ก่อให้เกิดปัญหานะครับก็ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ค่อนข้างต่ำ เนื่องจาก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐ.นะครับมีโครงการที่จะสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ขึ้นนะครับโดยความร่วมมือกับคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่จะ นำระบบ Coaching and Mentoring มาใช้ในการขับเคลื่อน ยกระดับคุณภาพการศึกษาและปรับกระบวนการจัดการเรียนการสอนของคุณครูให้มีการที่จะไปพัฒนาคุณภาพของนักเรียนไปสู่เป้าหมายในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างสพฐ.คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 42 นะครับ เป็นการทำงานร่วมกันทั้ง3ฝ่ายประสานงานกันแบบกัลยาณมิตรนะครับ ในเบื้องต้นเรามีโรงเรียนที่เข้าโครงการทั้งหมด 16 โรงเรียนนะครับทั้ง3ประสานนี้ได้ดำเนินการในช่วง 4 เดือนแรกนะครับทำให้ทั้ง 16 โรงเรียนนั้นมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้นคุณครูมีการปรับการเรียนการสอนในทางที่ดีขึ้นผู้บริหารโรงเรียนมีการปรับกระบวนการบริหารจัดการของโรงเรียนต่างๆได้มากขึ้นมีการนิเทศติดตามภายในนะครับมีการ เยี่ยมชั้นเรียนมากขึ้นนะครับและที่สำคัญคือทางศึกษานิเทศนะครับได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะวางแผนจัดการเรียนการสอนกับโรงเรียนได้มากขึ้นตรงนี้เป็นการทำงานแบบกัลยาณมิตร ปัจจุบันนี้นะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 42 นะครับได้นำ โครงการ สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้นะครับโดยใช้เทคนิค Coaching and Mentoring เนี่ย 100% นะครับทุกโรงเรียนนะครับทั้งหมด 58 โรงเรียนนะครับซึ่ง หลังจากที่เรานำเทคนิคนี้เข้าไปใช้นะครับวัฒนธรรมการทำงานของคุณครูนะครับเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับคุณครูมีความสุขกับการทำงานนะครับมีความสามารถที่จะเปิดใจรับสิ่งต่างๆเข้ามามากมายนะครับคุณครูสามารถที่จะ ร่วมคิดร่วมทำร่วมวางแผนกับทางท่านผู้บริหารโรงเรียนนะครับ ก่อให้เกิดบรรยากาศการทำงานที่ดีขึ้นนะครับส่วนตัวผู้เรียนหลังจากที่โครงการนี้เข้าไปแล้วนะครับนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหรือว่าผลการสอบโอเน็ตของเราสูงขึ้นทุกวิชาตรงนี้นับว่า เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาผมเองนะครับก็มีนโยบายนะครับที่จะขับเคลื่อนนะครับโครงการนี้นะครับให้ ยั่งยืนนะครับแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องต่อไปโดยเฉพาะโรงเรียนในสังกัดให้ลงไปทุกโครงการทุกกิจกรรมนะครับโดยใช้กระบวนการชี้แนะและการเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยนะครับขับเคลื่อนโครงการของโรงเรียนต่างๆนะครับให้เป็นรูปธรรมโดยบนพื้นฐานความเชื่อที่ว่า เมื่อเราได้ทำชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่ดีแล้วเนี่ยเราสามารถพัฒนาคุณภาพนักเรียนนะครับให้เป็นนักเรียนที่มีคุณภาพเป็นคนดีเป็นคนเก่งนะครับแล้วก็เป็นคนที่สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขในอนาคต
โครงการ Coaching Mentoring หรือโครงการชี้แนะ นะ ทางสพฐเนี่ยเขาเรียกว่ามอบหมายให้เราทำกับสถาบันอุดมศึกษา ผมก็เลยไปประสานงานกับคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต้องให้เครดิตกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.สิริพันธ์สุวรรณมันคาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและทีมงานทั้งหมด โดยเฉพาะรองศาสตราจารย์ดร.พิมพันธ์เตชะคุปต์ทีมงานของจุฬาทั้งหมดที่มาให้ความรู้กับพวกเรา เป็นคณะที่มาวางอิฐก้อนแรกให้กับเราในเรื่องของ Coaching Mentoring ในการที่เราจะเริ่มต้นโครงการ Coaching Mentoring เนี่ยเราก็ได้ทำการปรึกษาหารือในส่วนของสพม 42 โดยเฉพาะในเรื่องของการติดต่อประสานงานกับทางคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย การประสานงานกับเขตพื้นที่ การประสานงานกับโรงเรียน ประเด็นที่2ที่เราต้องมา เริ่มกระบวนการอีกอย่างหนึ่งก็คือการสร้างทีม นะโดยเฉพาะทีมของศึกษานิเทศเนี่ย เราก็ต้องมาทำความเข้าใจเรื่องของ Coaching และ Mentoring ใช้เวลาพอสมควร แล้วก็หลังจากนั้นพอเราสร้างทีมได้แล้ว เราก็มาจัดการอบรมให้ความรู้กับครูบาอาจารย์จำนวนทั้งสิ้น 100 คนตามโครงการที่สพฐ.ดำเนินการให้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็ได้มีการนิเทศติดตามประเมินผลตลอดเวลานะครับ และที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการนิเทศเนี่ยเราถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เราไม่ได้ไปนิเทศเพื่อการจับผิดของครู แต่เป็นการนิเทศเพื่อการพัฒนาการเรียนการสอนของครู นิเทศเพื่อให้ครูมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดซึ่งกันและกัน โดยใช้ระบบกัลยาณมิตร เพื่อใช้ครูผู้สอน และก็ ผู้บริหารกับครู และก็ครูผู้บริหารและก็ศึกษานิเทศเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันในการทำงานร่วมกัน ในช่วงแรกๆนั้นโรงเรียนให้การตอบรับมากน้อยขนาดไหนนั้น อยากจะเรียนตามตรงว่าก็ยังไม่มีความเชื่อเท่าไหร่ว่าโครงการ Coaching Mentoring นั้นจะช่วยยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้นจริงหรือไม่ อันนี้ก็ยังเป็นคำท้าทายอยู่ แต่เราก็ถือหลักว่า จากการที่เราได้ใช้กระบวนการ Coaching and Mentoring เราก็ถือว่าสิ่งที่ทุกคนต้องมีความเชื่อว่าคนมีความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาได้ อันนี้เป็นประเด็นแรก ประเด็นที่สองที่เราเชื่อนั้นก็คือการเรียนรู้นั้นเกิดจากการเรียนรู้ร่วมกัน ถ้าทุกคนมามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือมีการแชร์ความคิดกันหรือให้ความรู้ซึ่งกันและกันมันก็จะเกิดการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น และประเด็นสุดท้ายก็คือการเรียนรู้เนี่ยเกิดจากการปฏิบัติจริงอันนี้คือหลักโดยทั่วๆไปที่ทางเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 42 เนี่ยยึดมั่นอยู่ตลอดเวลานะฮะเพราะว่าเราไปพบเห็นเลยว่าการทำ lesson study ก็ดีหรือการวางแผนการสอนก็ดีการไปสังเกตการสอนก็ดีหรือไปทำการ reflection หรือว่าการสะท้อนความคิดในการสอนของครูก็ดีเนี่ยมันเกิดจากการปฏิบัติจริงทั้งนั้นเลยดังนั้นการตอบรับของโรงเรียนต่างๆยังไม่ค่อยเชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นจริงหรือไม่แต่ทางสพม 42 เนี่ยพยายามทำอย่างต่อเนื่องและก็ไม่หยุดยั้งและก็มีความเชื่อมั่น อย่างนี้มาตลอด ในระยะแรกของการเริ่มโครงการ Coaching Mentoring เราได้เรียนรู้อะไรบ้างสิ่งแรกที่เราได้เรียนรู้ก็คือการทำงานร่วมกัน นะความไว้เนื้อเชื่อใจ นะเราได้เรียนรู้ว่าการทำงานร่วมกันเนี่ยเป็นเรื่องยากเพราะเรายังไม่ค่อยมีวัฒนธรรมแบบนี้มาก่อนนะปกติแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นศึกษาเทศไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือไม่ว่าจะเป็นครูก็ตามส่วนใหญ่แล้วก็จะมีหน้าที่ของตนเองทำไปวิธีการสอนครูก็ต่างคนต่างสอนนะฮะต่างคนต่างสอนแต่ละวิชาไปไม่ได้มีครูมาร่วมมือกันคิด วางแผนการสอนด้วยกันมาสังเกตการสอนด้วยกัน และก็มา สะท้อนความคิดในการสอนในการสังเกตการสอนร่วมกันอันนี้เรายังไม่เคยมีวัฒนธรรมแบบนี้เริ่มแรกๆนั้นก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เราก็พยายามทำแต่เรามีผู้เชี่ยวชาญจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะมาคอยให้ความช่วยเหลือตลอดในระยะแรกฉะนั้นในช่วงแรก3เดือนแรกหรือ4เดือนแรกเนี่ย สิ่งที่ประสบผลก็คืออาจจะยังไม่เห็นชัดเท่าที่ควรนะครับ
มีพันธะต่างกัน ก็คือรูปแรกรูปที่1รูปที่2เป็นพันธะอะไรคะ พันธะเดี่ยวรูปที่3เป็นพันธะ โอเค เยี่ยมมาก
วิธีการเตรียมครูเตรียมนักเรียนให้ได้รับตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็คือสิ่งแรกเราต้องการที่จะพัฒนาห้องเรียนให้เกิดคุณภาพมากที่สุดเราถือว่าห้องเรียน เท่านั้นน่ะที่จะดูว่าครูนั้นมีศักยภาพในการเรียนการสอนมากน้อยขนาดไหนนั้นเราวิธีการเตรียมเราก็ต้องมีลักษณะเหมือนกับว่าเราต้องทำความเข้าใจเรื่องระบบของ coaching mentoring ว่าเป็นอย่างไรหรือรูปแบบของการนิเทศเราก็เป็นการนิเทศแบบกัลยาณมิตรในส่วนตรงนี้เราก็วางแผนโดยทำความเข้าใจกับคณะครูกับคณะนักเรียนนะแล้วก็ศึกษานิเทศวางแผนกับผู้บริหารวางแผนร่วมกับ ครู ดังนั้นใน3ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้ และก็ได้เตรียมการได้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้นะครับ เมื่อสิ้นสุดโครงการเริ่ม 6 เดือน เราทำร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยเราได้งบประมาณจากสพฐ.มา เราก็ได้รับบทเรียนที่เห็นได้ชัดก็คือการทำงานร่วมกันระหว่างครูกับ ศึกษานิเทศนะครับเรามีการประสานสัมพันธ์กันหรือมีความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างศึกษานิเทศกับครูและที่เราได้ใหม่ก็คือวัฒนธรรมการทำงานระหว่างครูต่อครูด้วยกันนะฮะที่ครูแต่ละคนที่เป็นบัดดี้กันเนี่ยก็จะให้ความไว้เนื้อเชื่อใจเชื่อถือซึ่งกันและกันในการที่จะนิเทศเพราะว่าเราใช้หลักของการ coaching mentoring อยู่ว่า3ไม่3ทำหลักของ3ไม่ก็คือ do not teach นะไม่สอน do not command เราไม่สั่งนะ do not give answer เราไม่ให้คำตอบกับครูอันนี้คือ3ไม่ที่เราเน้นไว้ในการจัดการเรียนการสอนในการ reflect หรือสะท้อนผลให้กับครูที่ทำการสอนและสิ่งที่เรา เชียร์ให้ครูเขาทำก็คือ1เวลาสะท้อนความคิดหรือสะท้อนการสังเกตการสอนเนี่ย เรา ให้ครูนั้นมีแรงบันดาลใจในการสอนเพื่อที่จะให้สอนให้ดีขึ้นกว่าเดิมในครั้งต่อไป
ในขั้นแสวงหาความรู้ว่าต้อยพี่ว่าน่าจะใช้ลูกศรนะเพราะว่าลูกศรเนี่ยถ้าต้อยบอกว่าให้เพิ่มก็คือเอาลูกศรขึ้นใช่ไหม
อืม อืม
ถ้าเกิดลดลงก็
เอาลูกศรลง
ทิ่มลูกศรลง
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็จะได้รู้ว่าเด็กทุกคนเนี่ยเข้าใจไหม
เหมือนเพิ่ม อ๋อเพราะพอเรามองไปปุ๊บเนี่ยถ้าเด็กเข้าใจก็คือจะเหมือนกันใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่
อันที่สองก็คือเราก็ชวนให้ครูคิด สิ่งที่เขาทำนั้นถ้าเขาจะทำอีกแนวหนึ่งได้ไหมหรือจะทำอีกวิธีหนึ่งได้ไหมหรือทำแนวนี้ดีไหมให้เขาเป็นผู้ที่ตัดสินใจเลือกเอาเอง
อีกอย่างหนึ่งอะค่ะพี่คือเมื่อกี้เด็กตอนที่พี่สาธิตนะคะมันก็โอเคนะคะ
ค่ะ
เด็กได้เห็นแบบของจริงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามีเด็กเนี่ยค่ะ กลุ่มที่อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะเขาบอกว่าแบบเขาอยากลองหยิบเอาสารเคมีใส่ลงไปในบีกเกอร์บ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อจะได้ไม่ใช่พี่ทำคนเดียว
ค่ะใช่ เออแบบประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนใหม่เนาะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ให้เด็กทดลองเองนะคะค่ะ
ค่ะค่ะ
สิ่งสุดท้ายเราต้องการให้ครูนั้น ทำจริงๆเราก็เชียร์ให้เขาลงมือทำทันทีในรอบต่อไปหรือในวงจรต่อไปเพราะการที่เรามีวงจรที่1วงจรที่2วงจรที่3มันเป็นวงจรในการพัฒนาการเรียนการสอนของครูอย่างแท้จริงครับ
นักเรียนครูมีคำถามที่จะถามพวกเรานะคะ อยากถามว่าความหนาแน่นคืออะไรใครอยากจะตอบบ้าง
ความเป็นอัตลักษณ์หรือความเป็นรูปแบบที่ชัดเจนของเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 12 ก็คือ ใจครับ เริ่มที่ใจ ใจเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำมากับคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งมาเป็นพี่เลี้ยงครั้งแรกนะเราถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่ง่ายไม่ได้ยุ่งยากอะไรอันนี้เป็นความเชื่อครั้งแรกนะครับแล้วเราก็ใช้วิธีการนี้ ทำต่อไปเราคิดว่าสิ่งที่จะแก้ปัญหาที่จะยกระดับผลทางการเรียนได้เนี่ยคือการใช้เทคนิค coaching mentoring นะเรามีความเชื่ออย่างนั้นเป็นครั้งแรกก่อนนะเมื่อเชื่ออย่างนี้ปั๊บเนี่ยเราคิดว่าเราจะทำยังไงต่อไปเราก็ใช้ความพยายามที่จะทำตรงส่วนนี้เริ่มต้นจากการที่ว่า เราจะทำกับโรงเรียนที่ top rate ก็คือโรงเรียนขนาดเล็กที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ นะเราก็จัดอบรมให้กับ คณะครูโรงเรียนขนาดเล็กโดยใช้เทคนิค coaching mentoring อันที่สองพอหลังจากนั้นเราก็ยังไม่ลดความพยายามเราก็ทำต่ออีกถึงแม้จะไม่ได้มีงบประมาณอะไรก็พยายามสร้างโครงการหรือกิจกรรมขึ้นมานะโดยการที่ขยายผลไปกับโรงเรียนดีศรีตำบลเนี่ย อีก4โรงเรียนด้วยกันก็ครอบคลุมในเขตนครสวรรค์และอุทัยธานีนะต่อจากนั้นในจังหวัดอุทัยธานีมีกลุ่มส่งเสริมประสิทธิภาพการมัธยมศึกษาของจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งมีทั้งหมด 21 โรงเรียนก็เห็นว่าไอ้โครงการ Coaching Mentoring เนี่ยเป็นเรื่องที่ดี พอคิดได้อย่างนี้ปั๊บเนี่ยเขาก็เอาเรื่อง Coaching Mentoring มาอบรมครูทั้งหมดนะครูโรงเรียนละ10 คนแล้วเพื่อไปขยายผลในจังหวัดอุทัยธานีเป็น 100% อันนี้ก็เป็นขั้นตอนต่อจากนั้น เราก็ยังไม่หยุดยั้งเราก็ทำต่อไปอีกทั้งจังหวัดนครสวรรค์และอุทัยธานี นะตอนนี้ ที่ทำต่อก็คือเรื่องของการที่จะไปนิเทศติดตามหรือให้ความรู้หรือให้การชี้แนะในส่วนของสพม 42 โดยเฉพาะศึกษานิเทศนะครับที่ต้องไปร่วมกับโรงเรียนนะครับ เรื่องเมื่อก่อนเนี่ยจะเห็นได้ว่าโรงเรียนเนี่ยไม่ค่อยอยากให้ศึกษานิเทศเข้าโรงเรียน แต่ตอนนี้ โรงเรียนกลับโทรศัพท์มาถามสพม 42 โดยว่าศึกษานิเทศว่าศึกษานิเทศว่างไหมไปดูแผนการสอนไปสังเกตการสอนหน่อยอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกกว่าครั้งก่อนๆมาเราถือว่าเราประสบความสำเร็จในส่วนของการที่จะสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้อย่างแท้จริงเพราะว่าการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้นั้นเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจเป็นระบบพี่ระบบน้องหรือที่ผมเรียกได้ว่า coaching mentoring คือระบบเพื่อนช่วยเพื่อนหรือครูช่วยครูนะพูดง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับเพราะว่าสิ่งนี้แหละครับเราไม่ต้องไปหวังคนไกลแต่เราหวังคนใกล้นะ ครูที่อยู่ใกล้กันครูในหมวดเดียวกันเอามาช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการพัฒนาการเรียนการสอนหรือการพัฒนาที่จะช่วยชี้แนะเรื่องการเรียนการสอนของเราให้ดีขึ้น
ค่ะเมื่อกี้ก็ได้ไปสังเกตการสอนมานะคะพี่ก็คือตอนเริ่มอะค่ะที่พี่ใช้ภาพนิ่งอะค่ะก็คือมันก็โอเคนะคะก็คือเด็กเนี่ยก็คือดูภาพแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะแต่ว่าแบบครั้งต่อไปเนี่ยค่ะงั้นเดี๋ยวลองเป็นสื่อที่มีภาพเคลื่อนไหวไหมคะ
อ๋อเปลี่ยนเป็นสื่อเคลื่อนไหว
แบบประมาณใช่ใช่แบบประมาณว่าที่มี เราสามารถโหลดได้จากใน YouTube อะค่ะพี่เยอะแยะเลยงั้นเดี๋ยวเราลองค่อยไปช่วยกันหานะคะใน YouTube ดีไหมคะ
ก็ดีเหมือนกัน
เนาะเนาะ
พี่ไม่ค่อยคล่อง
ค่ะเนาะ
นะคะ
ต้อยพี่ให้กำลังใจต้อยอยู่แล้วนะต้อยต้องสู้
เหมือนกันพี่หมวย
เอ โอเค
เดี๋ยวเราไปด้วยกัน coaching
ใช่ใช่ยังไงเราก็แบบช่วยกันดูแลเด็กอยู่แล้วเราก็ทำเพื่อเด็กเนาะเราเป็นครูเนี่ยก็เหมือนกับแบบเรามีบุญละที่ได้เป็นครูเราก็ต้องช่วยกันพัฒนาเด็ก
ใช่ใช่ค่ะ เด็กเราจะต้องเก่งวิชาเรา
อ่า
โครงการ Coaching Mentoring เนี่ย ในระยะแรกนะฮะระยะสั้นๆเนี่ยเราจะเห็นผลโดยการที่ว่าเราจะมีโรงเรียนที่ทำช่วงแรกก็คือโรงเรียนเขากะลาวิทยาคม นะครับโรงเรียนเขากะลาวิทยาคมเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ใช้ระบบ Coaching Mentoring 100% เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระยะแรกนะครับ และที่สำคัญที่สุดในระยะแรกเนี่ยเห็นผลมากก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างครูต่อครูด้วยกันและระหว่างครูกับนักเรียนอันนี้ถือว่าเป็นระยะแรกที่เราเห็นชัดเจนแล้วก็เราเห็นวัฒนธรรมการทำงานของครูกับผู้บริหารของศึกษานิเทศเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในระยะยาวหรือระยะต่อไปนั้นนะเราคิดว่าที่เราได้มาก็คือเรื่องของ ผลฤทธิ์ทางการเรียน เมื่อเรามีการสอนดีหรือมีการร่วมไม้ร่วมมือกันในการจัดการเรียนการสอนมี buddy คู่กันจับ buddy คู่กันในการที่พัฒนาการเรียนการสอนแล้วเนี่ยเราจะเห็นผลในโอกาสต่อมายกตัวอย่างเช่นโรงเรียนขนาดกลางนะครับได้แก่โรงเรียนทัพทันุสรณ์นะซึ่งเป็นโรงเรียนที่ทำเรื่อง coaching mentoring เนี่ยเริ่มแรกจากจุดเล็กๆก่อนแล้วก็มาขยายผลทั้งโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้อย่างแท้จริงและก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของ O-NET ในเรื่องของพฤติกรรมการสอนของครูในเรื่องของพฤติกรรมของเด็กอะไรต่างๆนี่เด็กมีความกระตือรือร้นในการอยากเรียนขึ้นมากขึ้นในการที่ครูมาสอนนะครับและนอกจากนั้นแล้วก็ยังไปส่งผลกับโรงเรียนขนาดเล็กอีกก็คือโรงเรียนวังหินวิทยาคม ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ใช้ระบบ Coaching Mentoring 100% เห็นผลชัดเจนก็คือผลทางการเรียนสูงขึ้นเช่นเดียวกัน และมาสุดท้ายในช่วงสุดท้ายก็คือโรงเรียนอุทัยวิทยาคมซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่เมื่อเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นี่ก็ถามว่าทำยากไหมมันก็ยากนะแต่ว่าเรื่องผลผลิตทางการเรียนมาเกิดผลกับโรงเรียนอุทัยวิทยาคมซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะพัฒนาศักยภาพของโรงเรียนให้มีผลผลิตทางการเรียนสูงขึ้นโดยใช้ระบบ Coaching Mentoring เป็นการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เป็นการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้อย่างแท้จริงครับ